สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Job On The Road นะครับ วันนี้นะครับก็เป็นคลิปของวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนะครับ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็เป็นวันหยุดวันอาทิตย์นะครับ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจหน้าที่งานประจำนะครับ แล้วก็ภารกิจงานประจำที่บ้านนะครับ ก็มาเริ่มต้นกับในชุดพิเศษของ lalamove และ LINEMAN นะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมา พามาดูนะครับ เจ้าโทรศัพท์กดงานของผมนะครับ ก็ เครื่องนี้นะครับ Oppo เอ ห้า สองพันยี่สิบ เจ้าเครื่องนี้นะครับ Oppo เอ ห้า สองพันยี่สิบ นะครับ ก็สเปคก็ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ ก็พอกดงานได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้นะครับ ผมจะกดงานได้กี่ตัวนะครับ ตอนนี้นะครับ เริ่มงานนะครับ ก็เวลาประมาณ เก้าโมงสามสิบหกนาทีนะครับ แล้วเราเดี๋ยวผมจะพามาดูว่างานตัวแรกนะครับ ผมจะใช้เวลากดงานไปกี่นาทีนะครับ โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้งานแรกที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากเอ่อรอตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งนะครับ กดงานไม่ทันเพื่อนเขาเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วนะครับ ผ่านไปสองชั่วโมงพอดีเป๊ะนะครับ ก็ได้ร้านบอนชอนครับ สาขาเซ็นทรัลพลาซ่าแจ้งวัฒนะนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมเอ่อเดินทางมาถึงเซ็นทรัลแล้วนะครับ ผมกำลังรออาหารให้ ผมกำลังรออาหารของลูกค้าอยู่นะครับ ก็คาดว่าน่าจะใช้เวลารอประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามารออาหารกันสักครู่ครับ
ค่ะขออนุญาตค่ะไลน์แมนนะคะแหลมเจริญซี
ร้านยาโยอิค่ะลูกค้าชื่อคุณอ้วนค่ะ ร้านยาโยอิค่ะออเดอร์ของคุณอ้วนค่ะ
ครับ แปดห้าศูนย์
ครับแต่ละห้าสิบเนาะ
ครับ เก้าร้อย หนึ่งพัน
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
สิบบาทเก็บไว้เลยก็ได้พี่
ขอบคุณครับ
<chuckles> ครับผม ขับรถดีๆนะครับ
ครับผมนะครับ โอเคครับ ก็เสร็จสิ้นงานส่งสินค้าลูกค้าที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็จากร้านบอนชอนนะครับ มากันถึงหมู่บ้านสายลมครับ งานนี้นะครับ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ เราก็ได้ค่าขนส่งไป แปดสิบสี่ บาทนะครับ เดี๋ยวเออเรามาลองงานต่อไปกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ครับผมก็ได้อีกหนึ่งออเดอร์นะครับ เป็นร้านปูขี่พริกนะครับ สาขาแจ้งวัฒนะนะครับ หลังจากที่เราได้ออเดอร์แรกไปนะครับ ก็ใช้เวลารอไม่นานนะครับ งานนี้นะครับ เราจะไปส่งให้กันลูกค้ากันที่เขตบางเขตเขตอนุสาวรีย์นะครับ ก็แถวแถวรามอินทรานะครับ ร้านเอ่อเป็นดีเจนโฮมนะครับคอนโดมิเนียมนะครับ จากจากตรงนี้ไปนะครับนะครับ จากที่นี่ไปนะครับ ก็ระยะทางประมาณ สิบห้ากิโลเมตรนะครับโอ้ไกลอยู่เหมือนกันนะครับ ก็งานนี้นะครับ เราได้ค่าขนส่งไปนะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาทหกสิบสองสตางค์นะครับ ตอนนี้นะครับ ผมมาถึงร้านนะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราตอนนี้นะครับ ผมมาถึงร้านนะครับ เดี๋ยวเข้าไปรับอาหารให้ลูกค้ากันครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้สินค้าของลูกค้าไปที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราออกไปจัดส่งให้ลูกค้ากันเลยครับ ก็ระยะทางจากนี้นะครับ ก็ประมาณสิบห้ากิโลนะครับ เราก็ใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ไม่หนึ่งไม่ไม่เกินไม่เกินนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ สินค้าพร้อมแล้วครับ เดี๋ยวเราออกเดินทางไปส่งสินค้าให้ลูกค้ากันเลยครับ คุณฝนครับขอบคุณครับ โอเคครับ ก็เสร็จสิ้นงานส่งสินค้าลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จากบางตลาดมาบางเขนนะครับ งานนี้ครับได้ค่าขนส่งไปหนึ่งร้อยสามสิบสี่บาทนะครับ เดี๋ยวเรามารองานต่อไปกันเลยครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้มาดูเบื้องหลังครับ การกดงานนะครับว่า มันมีความยากให้ง่ายมากแค่ไหนนะครับ อันนี้นะครับหลังจากที่เสร็จสิ้นงานสองออเดอร์แรกไปแล้วนะครับ จนถึงตอนนี้นะครับ ผมก็ยังไม่ได้งานนะครับ ก็ บ่ายสองกว่าครับ จะบ่ายสามนะครับ ก็ผมคงยังไม่ได้งานอยู่เช่นเคยนะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะกดยากๆหน่อยนะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือ ออเดอร์น้อยลงนะครับสองก็คือเอ่อ เรามีเพื่อนๆร่วมงานเยอะเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับ ก็อาจจะทำให้นะครับ ลูกค้ามีกำลังซื้อน้อยลงนะครับ แล้วก็ เพื่อนๆร่วมงานก็เยอะขึ้นนะครับ สรุปคลิปนี้นะครับ ผมก็ ทำเงินไปได้หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดบาทนะครับ หักลบแล้วนะครับ ก็จะเหลือที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดบาทถ้วนๆนะครับ ที่ผมได้ทั้งหมดนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็วันนี้ได้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยว่ากันใหม่ครับ อาจจะได้มากกว่านี้ก็ได้นะครับ ยังไงนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมาจนถึงช่วงท้ายนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ